สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WinAA ครับผมวินและในคลิปวันนี้นะครับเรามีเป้าหมายในการเล่นเอาชีวิตรอดใหม่นะครับเนื่องจากครั้งเก่าเราดูเป็นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้เราก็กลับมากับวีน่าอาร์มและก็จุ้ยนะครับซึ่งก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดกับพวกเรานะครับยังไงก็ไปเริ่มรับชมกันได้เลยครับ
ไปกันเลย
ไม้แค่ต้นเล็กๆพอนะต้นที่มี
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มตัดไม้กันก่อนนะครับ
โอ้โห ตีไป5 ที
แหลกมาก
ตีไป 5 ทีกว่าจะตีไป5 ทีกว่าไม้มันจะ drop มาหนึ่งบล็อกอะ
วินก็กำลังค่อยๆตีเหมือนกันมันแหลกมากเลย
ตีไป5 ทีอะฮิวิน ดูตี5 ทีอะกว่าจะ drop
อือฮึ
เป็นไปได้ไง
ค่อยๆทุบไป จนกว่าจะหมดต้น
ไป
ขอ
แล้วครับได้ไหม
โอเค
มีปัญหาทางเซิร์ฟนิดหน่อยนะครับ
5อันเดี๋ยว
ไปหารังเจอ นั่งทุบ
เขา crafting table ให้แล้วนะทุกคนไม่ต้อง
ไป
craft นะ
ได้
ไม้หนึ่งบล็อก
เควินก็ขุด 2 ครั้งได้ไม้1บล็อกเหมือนกัน
ไปเจอ
ไม่อยาก
drop แล้วเก็บ แล้วก็เก็บเจ้าไม้
ทุกคนงั้นทุกคนมารวมกันทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
วินอยู่ด้านแถวๆเกาะนั่นแหละ
แหละอยู่กับใกล้ๆ
โอเคงั้น
<laughs> โอ้โห
วิน
แหลกมาก
ไปสำรวจวินไปสำรวจ
เฮ้ย
เรือร้างไหม
ได้
สำรวจเรือร้างไหม
ขอตัดเจ้าไม้นี้ให้ครบแป๊บหนึ่ง
ได้แล้วเสร็จแล้ว
ถ้าด้วยถ้า
ช่วยไปช่วย
sapling หล่นอ่ะ
เดี๋ยว
ได้แค่
อ่ะ
เก็บ
ลงไป
เพียงเอา
เลยขึ้นมา
ไป
ไม่เป็นไร
ไป
ตี
เราไปสำรวจเรือเรา
เดี๋ยวไปนะ ช่วยไปหนึ่งขอ
ให้ตายหน่อย
วินขอ เตรียมของแป๊บหนึ่ง
ตีเราให้ตายหน่อยแล้ว
จะไปสำรวจกันนะไปละเฮ้ยมีเคลด้วย
ตีเรา ให้ตายหน่อย วีน่าตีให้ตาย
ไปเอาไปทำฟาร์มสาหร่ายให้
โอ๊ยจะตายแล้วเนี่ยจะหิวตาย
จะไปทำฟาร์ม
มาอาร์มช่วย
อันพี่อามเอาอย่างนี้พี่อามไปจมน้ำตายก็จบแล้ว
มาช่วย
ไหนอะ
เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวผมเก็บไม้ไว้ให้เลยนะ
ไหนอะ เจอแล้ว กางเกง Best Protection
ไหนตรงไหน
แล้วก็ได้แครอท
ไปอยู่ตรงเรือกันเหรอ รอก่อน
ใช่ครับ
กำลังว่ายน้ำไปหาไหนอ่ะ
อัศราด้วย
สาหร่ายด้วย
ตรงไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
จะตายแล้ว
ข้างหน้าเหรอ
ผมจิบมาแล้ว
อ๋อโอเคไปเลยไปเลยไปเลย
มาแล้ว
กล่องเดียว
เดียวกล่องเดียวกล่องเดียว
ไหนอ่ะ
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้
เป็นไงเอ้ยมีหนังสือก็เอ้ยมีแมปด้วยงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปหาแมป
เดี๋ยวจะไปตามหา จะไปหาเองก็ได้
แล้วนะเดี๋ยววินเก็บเคลป์ก่อน
เดี๋ยวจะ ไปนะน่ะ
เงียบ
ไกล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 มาก
เงียบ ได้เคลป์มา40กว่าอันนะ
ที่มันมีเยอะ
เป็น
เก็บไปเก็บไป
ที่จะกินซุปแปลกประหลาด
จุบแปลกประหลาดโอเค
ไบโอมปกติอันนั้น
โอ้ ย ไอ้ ไบเนต
เดี๋ยวเราไปหาทำเลดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขุด
ได้ อ่ะงั้นเดี๋ยววินเก็บโต๊ะคาบให้ไป
โอ้ย
อ่ะ
ขุดทรายไว้สักหน่อยไหมหรือว่าไม่ต้องขุด
อ้าว โต๊ะคาบหาย
ครับ ร้อย
อ่ะอันนี้ <laughs> ค้างค้างเลยโอเคเรียบร้อยไปไหนกัน
งั้นขุดทรายไปสัก10 บล็อกแล้วกัน
อ่ะงั้นเราไปตรงแถวๆนั้นกันไหมแถวๆนั้นอ่ะ นู่นอ่ะที่มันมีฐานอยู่อ่ะ ไปไหม
แล้วควรจะไปแผน
ไหนอะ
นู่นอ่ะที่มันมีฐานอยู่อ่ะ
ควรไปทางยาแผนนะคะ
ตรงภูเขานั้นอ่ะ
เก็บมา
ว่าเราไป
ผมเห็นแล้วครับ
ไหนกัน
แต่ผมว่าผมอยากเก็บหินไปหน่อยอ่ะ
ได้
เคี้ยวเคี้ยวไปหน่อยก็ได้ครับ
ฮิวินก็เก็บมาแล้วฮิวินเก็บมาได้ประมาณ
เคี้ยว ผมจะทำความสาหร่ายให้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เพราะทุกคนต้อง
ไม่ได้ยิน
แล้วก็
ฮะอาร์มชอบตรงจุดนี้เหรอ
เอ่อ
ใช่แต่ว่าไม่ต้องสร้างบ้านตรงนี้นะมันรก
อืม
ไม่ชอบบ้านติดป่า jungle
ไม่ไหนแต่แล้ว ใช่มันสร้างยาก
งั้นเราเก็บต้นไผ่ได้ไหม
พี่อาไปเลย
ได้เก็บเลยเก็บไปเลย
ต้นไผ่ไปเยอะ
เก็บไปแล้ว
ได้
อืม
เดี๋ยวที่จะทำ ที่จะเดี๋ยวทุกคนมาช่วยกันทำฟาร์มแบบ เอาอันนั้นอะพี่เบนจำได้ไหม ครั้งที่แล้วที่เราสร้างอันนั้นแหละ
อือ
สาวด้วย
อือฮึ อ่ะถามก่อน
เอ้ยมีสาวด้วยเหรอ
เดินไปทางทิศเหนือนะ ห้ามหลงทาง
คือเราควรเก็บหินกันก่อนไหมควรอยู่สักพักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะดึกแล้วเนี่ย
เราก็ต้องรีบเดิน
ว่าเราควรออกไบโอมนี้ให้ได้ก่อน
เราควรจะรีบเดินทางออกไปก่อน
ได้ อ่ะงั้นมุ่งหน้าตรงไปต่อ ขอเก็บโคโค่บีนไปด้วย
มันมี sapling ของ มันมี sapling ของไอ้นี่ยัง เกิล
อย่าง
ไอ้ที่มีแล้วไม่อะไรที่มีแล้วที่ได้
อ่ะอามเก็บต้นอ้อยไปด้วยเออ
ตัวเลย
โอ้
เฮ้ยนก
ไปก่อนไง
แก้วสามตัวมีหน้ามีโกอยู่บนหัว
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราค่อยกลับมา
สีแดง
jungle ก็ได้
มาคอทั้งคู่เลยอ่ะเป็นนกมาคอ
อืม
วีน่ามาทางนี้
อืม
คือเหมาะถ้า สวนกุหลาบก็
อ่ะ
วินมาทางโน้นวิน
จะได้เลี้ยง ขึ้นชื่อก็
จ้อยจ้อยรีบรีบเดินทางก่อนไหมรีบรีบเดินทางก่อน
ติ๊กไก่
เดินทางไปกัน
ไก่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 
ทำไมรู้สึกเหมือนเราก่อนเจอกัน
เออ
ไปเถอะเพราะว่าผมเริ่มหิวแล้วเนี่ย ไปก่อน
กัน เลยเหลือสองหัวใจ
โอ้โหนี่คือเราจะออกจากป่า jungle เลยใช่ไหม
ขึ้นไปเห็น เฮ้ยรูนอ๋อนึกว่ารูนพัทโท
นะครับ
อืมไม่ใช่
ถ้าเจอพอเท่านี่คือดีมากเลยนะ
ใช่
แก
แก
ถ้าจะ
สังหารแกะเพื่ออาหาร
เลย
เขาเป็น ต้นไม้มันติด
อาร์มช่วย เอื้อ
ไม้ติดอยู่
อาร์มเก็บเลย
ต้นอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวขอเก็บไผ่ไปหน่อย
อยากรู้ทำไม ถึงมีต้นไม้ติดอยู่ที่
อ๋อเหมือนมันน่าจะทำให้รกมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน เราออกแล้วนี่
เอ้ย
แต่ด้านหน้านั่นเป็นอะไรอ่ะ
ก่อน
จุ้ยซ้าย
เฮ้ยเคล
จุ้ยซ้ายวีน่าซ้าย
อะไรเรียกว่าอะไรนะ
เอ้ยเป็นซาวาน่า
โอ้ยเจอแต่ไบโอไม่เจอ biome แฮทเลยอยากเจอไบโอม
อะไรแค่นี้ได้
สวาน่า สวาน่าก็ดูโล่ง
เออไปอยู่ในซาวาน่าก่อน
แซลมอนแซลมอน
สวรรค์หน้าเราอยากได้ไมโอมากกว่า
ได้ไง
เดี๋ยวเราค่อย
งั้นก็มาตัดที่ jungle ไง
กลับมาสวรรค์
อ่ะ
ก็มาตัดที่ jungle
โล่งดี
ที่ jungle
ค่อย
แต่
เอาอาหารก่อนไหม
แต่ผมอยากได้หินก่อนไง
มันเป็นขดลงไปตรงนี้แหละ
จะงั้นเราอยู่กันแถวๆนี้ก่อนเนาะ
ได้วันนี้พักตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ได้วันนี้เราอยู่นี่มา
งั้น
เอ๊ะ
เอ้ยยูวินนะครับลอจิก
เออ อย่า
อะไรได้
หมูเต็มเลยหมูเต็มเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมฟาร์มหินให้
มาเลย เผาไม่ได้เดี๋ยว
เจอไบโอ
อืมมันอาจจะ
ก็เหลือเตาเผาอยู่นะ
งั้นเราจะย้ายไปในหมู่บ้านเลยไปล่ะ
เราย้ายไปในหมู่บ้านเลย
ได้งั้น
ครับเตาเผาไม่ได้ฮิวินอ้อได้แล้ว
เข้าไปอยู่ชั่วคราวก่อนแล้วกันเนาะ
ได้น่าแต่ว่า
ชั่วคราวถาวร
วีน่าป้องกันวิลเลจเจอไปด้วย
ได้เพราะว่า
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราไปอยู่ตามเราไปอยู่เราสร้างบ้านกันดีกว่า
ทำบ้าน
อ่ะไปก่อน ไปก่อนไหม
ขอทำอาหารก่อน
เดี๋ยว เหมือนกันเหมือนกัน
พี่อาร์มอยากสร้างบ้านเองหรือพี่อาร์มอยากอยู่ในบ้านวิลเลจ
อยากสร้างบ้านเองแต่ว่าอยู่แถวๆวิลเลจก็ได้
ได้ก็ดีนะอยู่แถวๆวิลเลจ
เอาแล้วก็แล้วเตาเผาล่ะ
พี่อาร์มไม้โอ๊กเต็มเลย
อยู่กับผมครับเตาเผาอยู่กับผมครับเดี๋ยวค่อยไปที่นู่น
วางเนี่ย
เต็มเลย
ค่อยไปที่นู่น ค่อยไปเอาที่นู่น
แค่หมดแล้ว
โอ้ยอำวิ่งไม่ได้
การ
มันจะวิ่งไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยว
เลยพี่อาร์มขุดได้เลยตรงนี้มาก
เหมือนกัน ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เนี่ยพี่อาร์ม
รีบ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 บูทไปเลยรีบรีบบูทไปเลย ฮะ
ตอนนี้แกะเต็มเลยเรางกขอโทษที่เรางกนะวิน
ได้ฆ่า
มา
ฆ่าเลย เอื้อ
มีไม้โอ๊กเต็มเลย
เอื้อ เอื้อ
แอะมานี่
ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยตรงนั้นแกะเต็มเลย
หมูเต็ม
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปหาแกะก่อนนะ
สวย
ไอรอนเกม
โอ้
มี NPC เต็ม
ฆ่ามันไปเถอะเราไปอ่ะถึงแล้วจุ้ยมา villager ก่อนเอ้ยมาวิลเลจพูดผิด
ยืมไม่ได้แล้วครับ
มาตาม
ผมมี saddle มีขนมปังด้วย
ได้งั้นเดี๋ยววินเก็บเอ้ยเดี๋ยว
แตงโม
ไปเก็บ hay bale เลย
ขอเดี๋ยวผมคาโคก่อน
แมวแมวแมว
น้องแมวใช่ไหมน้องแมวน้องแมว
เหมียว เหมียว
มาแบ่ง
แตงโมแตงโมแตงโม
ขนมปังกันก่อนไหมเราหิวกัน
เก็บ hay bale เก็บ hay
แตงโม เป็นอย่าเอาเฮเบไปใช้นะ
ถ้าขอหน่อย
เพราะเฮเบ มันต้องเอาไปใช้ตกแต่งนะชีวิต
ฮะ
อย่าเอาเฮเบไปใช้
ไม่แต่ว่ายังไงเราทำเป็นขนมปังก่อนไหมล่ะ
พี่
อะไรเหรอ
เรา
ตรงนี้ดูวุ่นวายจังเลย
แน่นะ
ที่กำลังอุ้ยมีแท่นปรุงยาด้วยมีแท่นปรุงยาด้วยดีดีดีแต่มีแท่นปรุงยาแล้ว
ได้
เออเราไม่ต้องไป ไอ้นี้มีขนมปังสองอัน
ขอบคุณวีน่า ไหนอ่ะ
เจอขนมปังสองอัน
มีขนมกินก่อน งำงำงำ งำงำงำ
โอ้ข้างๆเป็นทะเลทรายทุกคนข้างๆ
โอ้
ทะเลทราย ตอนที่
แล้วถามหน่อย
เลย
เดี๋ยววินเอา
ข้างเป็นทะเลทราย
จุ้ยวินถามหน่อยวินเอาเป็น hay bale มาทำเป็นขนมปังให้นิดนิดหนึ่งได้ไหม
ใช่
ใช่
แหลก
เออ ชีวิต
อุ้ยแหลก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 
ชีวิต
แหลกแหลกแหลกมากเลย
มันสามารถเกิดบนต้นไม้ได้เหรอชีวิตจะถามหน่อยหญ้ามันสามารถเกิดบนต้นไม้ได้
ฮะ อะไรนะ
ไม่เห็นหญ้ามันอยู่บนต้นไม้อ่ะ
ไม่รู้วินว่า
หญ้ามันอยู่บนไม้ งั้นเดี๋ยววันนี้เรานอนในป้ายพีซีแต่ละบ้านเลยแล้วกัน
ได้ วินได้ขนมปังมา 15ชิ้นนะเดี๋ยวเอามาแบ่งกัน
ทะเล ข้างเป็นทะเลทรายนะเพื่อน ทุกคนข้างๆเป็นทะเลทรายนะ
save ก่อน save ก่อนมาเดี๋ยววินขอจองบ้านนี้แล้วกันนะ ถ้า
ขอจอง
อ้าว Hi villager Hi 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 อ้าว
ย่ามีไม้โอ๊ค
นายแรกของอะไรบ้าง
จุ้ยมันอ่ะ มาแย่งบ้านวินแต่ ไม่เป็น
อะไร
เออแต่ว่าไปวินขอขังมันไว้เลยแล้วกันนะ เพราะว่า
โอ้
เนาะ
จริงๆงั้นเดี๋ยวที่
ขัง
นายอยู่บ้านใกล้ๆ
ขังเรียบร้อย
เรียบร้อย
ขัง NPC แล้ววิล่าหาบล็อกอะไรมาขัง NPC ด้วย
แล้วน่าจะออก
เจ้าก็โดนขัง เดี๋ยวออก
เร็ว
ตก
อาร์มงั้นเดี๋ยวผมคราฟเตียงแล้วนอนข้างๆอาร์มก่อนไหม
ใช่
นอน
ใครก็ได้ช่วย ให้มา เออเดี๋ยวเราขโมยเตียงเลยก็ได้นะจริงๆเราควรขโมยเตียงนะ
อุ้ยแหลก ได้ได้
ไม่ดีไม่ดีแล้ว
เอาอาร์มผมคราฟผิดเซ็งเลย มา
ไม่เป็นไรเรามีแกะเยอะแถวๆเนี้ย
ถ้าเราขโมยเตียงมันก็ไอ้นี่
ขอแป๊บนึงนะ เอา
ไม่เป็นไรมีแกะเยอะไม่เป็นไร
อามเตียงอ๋ออาม
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มเดี๋ยวเราไปทำฟาร์ม
อะไร
เตียงวาร์ปขึ้นเลย เอ้ยออกไป
นอน ยังครับ แต่ยังไม่นอน
เอนอน เอา อามดูสิ
นอนเร็วครับคุณเอ
ขอ จริงเลย
เอเอนอนครับ
ได้แล้ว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 นอนนอนเย่ การนอนช่างวุ่นวายจริงๆ อ้าว แซดแซด
นอนตรงไหนนะ
งั้นเดี๋ยวผมทิ้งเตียงไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ
ขโมยเตียงแล้วจะ
ไม่ได้
เอ้ยงั้น
ขโมยเตียง
NPC มันเปิดประตูได้
เฮ้ยผมว่าผมหยิบเตียงไปด้วยอ้าว งั้นอาร์มทุบเตียงส้มไปด้วย
น่าไม่เอาเดี๋ยวนะ แม่ปล่อย NPC เลยได้ป่ะมันเดินออกมาแล้วอ่ะ
อยาก
ขอปล่อยเลยนะ
ได้แต่ว่าวินขังไว้ในบ้านสัก2ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด
เดิน ไปเลย
ขอขุดกระจกอ๋อกล่องมีคนเอาไป
ขัง
ตรงนี้มีถ้ำตรงนี้มีถ้ำลงเลย
จะขังไม่ใช่ จะขังได้หนึ่งตัว จะขังหนึ่งตัว
ขุดไอ้นี่กันไหมขุด พุงยา
แตงโมแตงโมแตงโม
ขุดเมล็ดพันธุ์ไปด้วย
คุณยายเดี๋ยว พี่เจอลุงพอเท่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแยกกันแยกกันก่อนก็ได้
จริง ลุ้น
มันยังไม่ได้อะไร เพราะว่าวีน่าเจอ ruin portal เนาะ
อุ้ยมีบล็อก
แล้วประตูก็ใหญ่พอสมควร
อู้มีที่เกาะโอ้ยมี obsidian ให้ด้วย
ไหนอ่ะอยู่ตรงไหนกันขอเดินไปหาไปแวะดู ruin
ทะเลทรายไหมอ่ะ
ไอ้สวนา
นะสวรรค์นะเดี๋ยวนะไป ก็
อยู่
จะ
ไปเลย
ตรงไหน
ก็อยู่
ตัวเยอะมากเลย
อ๋อ อยู่ตรง
เดี๋ยวนะไปละอยู่ตรงหมู่บ้านเลย
อ๋อนั่นเหรอ ใช่อยู่ตรงหมู่บ้าน
เห็นหมูไหม
งั้นเดี๋ยวในตอนนี้เราจะเดินไปตามหา ruin portal นะครับที่วีน่ากับจุ้ยใช่ไหมวีน่าเจอ
ไม่น่าเจอ
ได้เจอมา
อ๋อเจอเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอไหมเห็นเจอไหม
ในขออ๋อเจอ ruin portal แล้ว
แล้วเหรอเดี๋ยวทำไมไม่เจอกัน เลย
โอ้
หมูก่อน
อ้าวเราเจอเป็นอันเดียวกันไหมเนี่ย
ไอ้อันเดียวกันอันเดียวกันถูกแล้วถูกแล้ว
ก็มีพวก obsidian เนาะมีบล็อกทองด้วยเฮ้ยมีโอ้โหมีโฮทองด้วย แล้วมีอะไรกัน
Bucket Challenge โอ้วัววัว
อาร์มทำอะไรหน่อยได้ไหม
นะ
ถ้าที่ตอนนั้นโยนเหล็กให้อาร์มอะอาร์มครับถังน้ำเรามาตักลาวปากอาได้ปะ
ได้
แล้วก็ใช้เผา
วางโต๊ะคราฟให้หน่อย
อ๋อ เอ้ย
วินเรา
แพลนเนาะ
เอาแพลนเหรอ
ไหน
โอ๊กธรรมดา Jungle มัน
ไหนไหนอะผมทำโต๊ะค้ามาให้แล้วอะ
ไก่ จัดการเอง ไม่กัด
โอเค
ข้างบนลงพัดโอย
อ่ะเหรอ เดินไปเดินมา งั้นเดี๋ยวผมทิ้งโต๊ะค้าไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ
วัวด้วย
อันนี้อ่ะ อ๋อจะไปไหนกันต่อ
เพราะขุดเรา
วิน่าเดี๋ยวในวินให้ วินขอให้อ้าวแล้วเราจะอยู่กันตรงนี้ก่อนเนาะ
ไม่ใช่แค่เอามา
อาหารโอ้โหวินของเต็มตัวน่าวินฝากแบกของไปหน่อย
อันนี้คือน่ากินได้หมดเลย
กินได้หมดเลยแต่ว่า
คือเบคกินได้
เคเบลวินให้เก็บไว้ก่อน
จริงๆมันก็มีไก่ที่ช่วยใส่ในเฟอร์เนส
ไป จะไปไหนกันทุกคนเดินนำไปเลย
รู้แต่ตอนนี้ที่อยู่ในแม่น้ำแซลมอนเยอะมากอ่ะ
ขยับมาก่อนเดินทางกันต่อก่อนเดินทางกันต่อก่อน
ไหนกันแล้วอ่ะ
ก็อยู่แถวๆนั้นแหละก็อยู่แถวๆนั้นจุ้ย โอ้โหเวนหนึ่ง กำลังค่ะ กำลัง
ก่อน ตารางไม่เกี่ยวเลยต้องลง
อือฮึ
ใต้ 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 ตะวันออกเฉียงใต้มา
จะไปไหนกัน
เวสต์นอร์ท
ก็มาตรงนี้นี่
ทำไมเก่งที่มันช่าง
ใช่
น่าเป็นขอเฮ้ย พ่อ
พ่อค้าเร่ร่อน
เอ้ยพ่อพ่อพ่อ
จุ้ย อ้าว
พ่อ
มีคนแย่งก่อน ไหนอามดูหน่อย
พ่อขายอะไรบ้าง
อามเดิน
ดูเหมือนกัน
โอ้ ไม่ได้ขายอะไรดีเลย
ขอดูด้วย
น่าจะไม่มีม้านับนะเพราะน่ามีแชดโดว์
ได้
มาขึ้นหนึ่งบล็อกไม่ได้เหรอ
ขอเดินทางสำรวจ
เอ้ยมาหนึ่งบล็อกได้
ได้ขึ้นได้แต่ถ้าเราไม่ได้
ถ้ำก่อนนะครับ
ต้องอุดต้องอุด
ถ้ามัน
ข้าเป็นหมา
ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่มัน
ข้าเป็น
มีต่อไปเรื่อยๆได้เริ่มสร้างกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวขอฟาร์มแร่ให้ก่อน
ไปเริ่มสร้างบ้านเลย
เราสร้างบ้านเล็กๆตรงนี้ก่อนมาแบบขุดภูเขาขึ้นไป
ได้ สร้างแบบเล็กๆกันก่อน
กล้องไหนขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย
มันตรงนี้มันตรงนี้ทุกคนมันตรงนี้
แล้วเราจะเอาเล็กๆแล้วไงต่อค่อยขยาย
ไม่เราสร้างเล็กๆแล้วค่อยเดี๋ยวไปเริ่มสร้างใหม่
ไม่ไม่
ใช่ไหม
ไอ้หนอตรงเนี้ย
เราจะของไว้ในนี้ก่อนทุกคนมาตะทุกคนมา
ทำไมเตียงมันเป็นสีสลับกันแบบนี้เนี่ย
เรื่องของมัน
อ่าอ่า อยาก อยู่ตรงนี้ อยากที่จะไปตัดไม้ให้
โอ้โหเตียงสวยมาก
ที่ไม่เห็นม้ากับหมายัง
โอ้
ไม่เห็นม้ากับหมายัง
นี่คือเป็นถิ่นฐานเราอยู่ใช่ไหม
ขาว
ทีละอย่างเราตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยขุด
เราสร้างบ้านจริงๆไปเลยดีไหมแล้วเราก็ฟาร์มไม้ไปเรื่อยๆแล้วก็คือเราจะมีบ้านเล็ก
คือ
คือเราบ้านเล็กๆคือเราจะเล็กเล็กเลยนะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะอยู่บ้านเล็กๆนอนบ้านเล็กๆไปเรื่อยๆแล้วค่อยขยายบ้านเล็กๆ
เค ยเห็นม้ากับหมายังม้ากับหมา
ไหนดูหน่อย
ม้า
ม้าเอ้ยม้ากับหมาเอ้ย ช่วยไปเลยลงมาช่วยไปช่วยขุดถ่านหน่อยนะ
เรา
เออไม่มีหิน
แล้วเสร็จแล้วเราก็มาเก็บไม้สร้างบ้าน
พี่แอ๊กหน่อย ขอพี่แอ๊กหน่อย
อ่ะวินมีแค่พี่แอคหินเนี่ยเดี๋ยววินคราฟเพิ่มก็ได้
เฮ้ย
อะไร
ขุดตรงนี้ให้หมดแล้วไปย้ายไปตรงนู้น
ฮะ อ๋อได้เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้นี่ขอตั้งไว้ก่อนช่วยงั้นฝากช่วยขุดหินนิดนึง แล้วโยนมาให้หน่อยช่วยขุดหินมาให้ก่อน
หนึ่ง แหลก
วินก็แหลกเหมือนกัน
โยนพยายามโยนไปให้อยู่นะ
ฮะ
ขอหินได้ไหมอ่ะ
หิ
ใช่
น
มีใครมีหินได้เยอะไหม
นี่ไงกำลังรอช่วยเขาขุดให้อยู่
กำลังให้อยู่ครับต้องการเท่าไหร่
ขอ stack ขอ stack
โอ้
ครึ่ง stack ก็ได้อะ
นั่นมีไม้10
งั้นเดี๋ยวผมทำเป็นฟาร์มไผ่ง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะ สร้างสองอันเวลาเราเก็บมันก็จะได้เก็บง่าย
ขอหินด้วยขอหิน
ๆงั้นสำหรับในคลิปนี้นะครับเรา ทั้งเดินทางมาจนถึงที่ไบโอมแพลนนะครับ ได้เจอต้นไผ่นะครับแล้วก็เริ่มมีเป็นอาหารพอจะอยู่ได้แล้วนะครับงั้นสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกด LIKE กด SHARE กด Subscribe นะครับ
Subscribe ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ดูคลิป EP 2นะคะ